これは大いなる
道を
これは大いなる
เอาละครับก็ กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง SayRays นะครับวันนี้ก็อยู่กับแบงค์เหมือนเดิมนะครับ คือก่อนหน้านี้ที่ผมลงคลิป ตีบวกนะครับก็ขออภัยด้วยกันครับที่ให้ข้อมูลผิดพลาดนะจริงๆแล้วมันขาดทุนนะครับแต่ว่าใครที่อยากจะมองหาออฟ4ของเนี่ยก็ ไปลองได้ครับลองบวก3ก่อนค่อยย่อยนะครับแต่ว่าถ้าอันไหนไม่ใช้ก็คือย่อยไปเลยนะครับขออภัยด้วยนะครับสำหรับข้อมูลที่ผิดพลาดนะครับวันนี้จะ เอา ทริคในการผ่านรอยแยกมิติมาฝากนะครับซึ่งอันนี้เป็นทริคที่ลูกเพจให้มาอีกแล้วนะครับก็คือพี่สอนให้มานะครับพี่สอนกับพี่เจตสอนมานะครับก็ขอเอามาเผยแพร่ต่อให้ทุกคนได้ เรียนรู้โดยทั่วกันนะครับหวังว่าจะช่วยหลายๆคนได้นะครับแต่ว่าก่อนที่จะไป ไอ้นี่ก่อนที่จะไปลุยนะครับผมขออนุญาตแวะนะครับขออนุญาตแวะหน่อยนะครับแวะนิดนึง แวะเล่นสิ่งน่าสนใจสักครู่หนึ่งนะครับ
ไปเราจะไปลอง summon สักหนึ่งทีนะครับก่อนที่เราจะไปเผยแพร่ข้อมูลทุกคนได้ทราบกันครับสีอะไร สีอะไร อุ้ย สีทองว่ะ โอ้ ไม่ได้อยากได้เลย ไม่ได้อยากได้ผมไม่ได้อยากได้น้องอะไม่ผมไม่ต้องการ จริงๆผมอยากได้สุนัขอีกตัวนึงครับ ถ้าได้อีกตัวนึงก็คงจะเป็นอะไรที่น่าดีใจ
ไปครับทุกคน หลังจากที่เราได้ทำการเกลือกันเรียบร้อยนะครับวันนี้ผมจะแนะนำรอยแยกมิติเนาะอย่างที่ผมบอกนะครับโดยที่รอยแยกมิติ3เนี่ยมันจะยากกว่า1กับ2ตรงที่ว่า ทีมของทุกคนเนี่ยเนาะมันก็จะค่อนข้างล็อกไว้นะครับแต่ว่ามันจะมีทริคในการผ่านอยู่นะครับ1เลยนะครับคุณต้องมี ตัวนี้นะครับในการผ่านนะครับก็คือน้องไทรอานะครับถ้าใครมี3ตัว ก็จะผ่านได้อย่างง่ายได้นะครับแต่ถ้าใครมี2ตัวก็เหมือนผมครับพะโลอาจจะไปเปิดหาอีกตัวหนึ่งก็ได้ครับเพราะจริงๆแล้วน้องออกไม่ยาก นะครับออกไม่ยากน่าจะเป็นตัวที่หลายๆคนมีแต่ว่าหลายๆคนก็จะย่อยไปแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมมีน้องไทอา2ตัวนะครับผมก็จะลงค่อนข้างชิลไป2หลุมนะครับแต่อีกหลุมหนึ่งผมก็จะลำบากหน่อยเพราะผมไม่มีไทอานะครับถามว่าวิธีการลงยังไงนะครับคุณจะต้องมี คุณจะต้องมีหินสมบัตินะครับซึ่งจริงๆแล้วมันเปิดตรงไหนวะ นะครับต้องมีหินสมบัติ 3 อย่างนะครับ3อย่าง1เลยคือหินม่วงก้อนนี้ครับ Soul Drawing Core นะครับที่อยู่ทางซ้ายสุดนี้นะครับที่ผมกำลังคลิกอยู่นี่นะครับ2เลยนะครับก็คือ Soul Storing Pendant นะครับ แล้วก็อันที่3เนี่ยก็คือ Mystery นะครับ Mystery Score นะครับเจ้าตัวนี้เนี่ยผมจะอธิบายให้ฟังทีละอย่างนะครับเจ้า Mystery Score เนี่ยจะทำให้ Ultimate Cooldown นะครับ1 turn นะครับแล้วก็บวกเลือด 10% นะครับสกิล Ultimate ก็คือท่าของเราเนี่ยนะครับส่วนเจ้า Soul Storing Pendant เนี่ยครับ เวลาที่ เราเกิดนะครับ turn แรกนะครับเราจะเป็นอมตะ ว่าอย่างนั้นนะครับ turn แรกเราจะเป็นอมตะไม่ว่าจะโดนอะไรก็แล้วแต่เราจะไม่ตายนะครับ ส่วนเจ้า Soul Drawing Core นะครับ หลังจากที่ตัวละครของเราได้ kill เนี่ย เราจะได้ stat เพิ่มนะครับ stat เพิ่มแล้วเราจะตีแรงมากๆนะครับเป็น3อย่างที่เราควรจะมีนะครับเป็น core หลักเลยนะ อ่ะผมจะลองลงให้ดูนะครับลงทั้ง3แยกเลยนะครับผมจะบีบไปทีละแยกเลยนะครับอันนี้เป็น แยก ที่ผมมีไทอามั้งถ้าจำไม่ผิด อ่ะใช่ แยกนี้ผมก็จะใส่แค่ Rimuru ชิออน แล้วก็ไทอานะครับอ่ะไทอาเราจะต้องมีกางเขนนะครับก็คือ Soul Storing Pendant กับMystery Score นะครับแล้วก็ตัว skill ของไทอาเนี่ยครับมันจะทำให้ตัวไทอาเนี่ยเป็นอมตะแล้วมันจะสามารถยืนต่อได้เรื่อยๆนะครับเดี๋ยวจะลองเล่นให้ดูนะครับว่าเล่นยังไงนะครับอันนี้ต้องเล่นมือนะครับทุกคน อย่าทะลึ่ง auto นะครับตัวแตกสลายขาดนะครับ ปล่อยมันตีไปครับเรื่องแรกเห็นไหมฮะทุกคนก็จะตีแล้วมันก็เป็น immo นะครับ immo ก็คือมึงตีไปเถอะไม่ตาย ตีให้ตายไงก็ไม่ตายนะครับปึ๊บ ปึ๊บทุกคนต้องรอให้มันจบ turn นะครับ พอจบ turn ปุ๊บเราต้องรีบต่อนะครับไม่งั้นเราจะพะโล้กันนะ โอ้ turn เขายาวมากครับนี่ครับจบ turn ปุ๊บต้องรีบ skill นะครับเพราะว่าถ้าฝั่งตรงข้ามได้ skill ก่อนไทอาเนี่ยไทอาจะ ตุยครับ นี่ครับ เป็นอมโตะ อมโตะแล้ว ซึบ ใส่ไปเลย ใส่ไปเลยเต็มที่ เต็มที่เลยหนูๆ เห็นไหมครับ แล้วก็จะบอยันนะครับผมบอยันด็อก แล้วก็ภาวนาให้ชิออนหรือว่า Rimuru นะครับฆ่าใครสักคนให้ได้ครับ โหดูเหลือ น่าจะมีคนตายแล้วครับรอบนี้ เดี๋ยวมีคนตายแล้วชิออนเราก็จะได้ buff ของหินม่วงนะครับ พอได้ buff หินม่วงปุ๊บเราก็จะแข็งแกร่งขึ้นมาทันทีนะครับแต่อย่าลืมนะครับว่าเราต้องจ่ายท่าไทอาให้เร็วที่สุดนะครับ ใครที่มีตัวเดียวก็ อีก2ทีมก็ผมไม่แน่ใจนะว่าถ้าลงจบแล้วเนี่ยมันจะสามารถเอาเซตที่เราล็อกอยู่ครับเอามาช่วยดันอื่นได้หรือเปล่ามันก็อาจจะได้นะครับผมที่ไปอ่านมาแต่ว่า ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับอันนี้ทำให้สำหรับคนที่ อาจจะมีแค่ตี้เดียวแล้วก็มีไทอาตัวเดียวก็ลองดูครับถ้ามันผ่านได้ก็ดีไปนะครับถ้ามันผ่านไม่ได้ก็ ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ คุณต้องหาไทอานะครับอันนี้เป็นรอยที่1นะครับรอยที่1ที่ผมให้ดูแล้วก็รอยสีเขียวนี้เป็นรอยที่ต้นคลิปนะครับ ก็จะเป็นเซตไทอาเบนิมารุนะครับ เดี๋ยวผมจะขอเปลี่ยนนิดนึงนะครับ จริงๆแล้วผมอยากให้ โซเอนะครับ มาอยู่ตรงนี้ดีกว่า ไม่งั้นมันจะ ไม่ช่วยอะไรเลยครับตายอย่างเดียวครับโซเอเราเนี่ย แล้วเราก็ใส่เป็น โอเคเลือดต่ำกว่า 50% damage ทีมจะเพิ่ม ให้โซเอรับไปครับ turn แรก ก็คือโดนไปให้เขาโดนไปเลยครับเต็มที่ ล่วง ล่วงล่วงล่วงคือด้าน3นี่ผมสังเกตนะว่าเป็นทีมที่แบบ combo แบบเยอะชิบหายเลยนะ เขาจัด combo มาหนักมากครับ เหมือนเห็นชิออนตัวเองเลยว่ะ ไปตีเขาลูก ไปตีเขาไปนี่มาลูก อันนี้คือต้องสวดมนต์อ้อนวอนนะครับให้แบบถ้าสมมติว่า damage ไม่พอไงก็ต้องแบบพยายาม target ตัวเดียวอะ target ลงไปที่ตัวเดียวให้มันตายให้ได้ครับ เรียบร้อย เบนนี่มาลุกูไปแล้ว ต้องพยายามจ่าย damage ไปที่ตัวบางๆครับ อาจจะต้องจ่ายที่อันเลนนะครับสังเกตดีๆครับว่าตัวไหนเขาบางครับ ผมไม่แน่ใจว่าเบนนี่มารุมันจะได้ไล่ skill ก่อนป่าวะ โอเคเราได้ไล่ก่อนครับ ก็จะเป็นอมตะอยู่อย่างนั้น โอเค ไม่เข้าเลยอ่ะ ไม่เข้าเลยอ่ะ damage ไม่เข้าเลยครับ ต้องเอาให้ตายอะครับถ้ามันตายได้ตัวหนึ่งแล้วทุกอย่างมันจะง่ายครับ เฮ้ยมันไล่ก่อนอันเนี้ยชิบหายละ อันนี้คือเราพลาดแล้วครับทุกคน ตาย อันนี้คือพลาดครับอันนี้คือเรากดไม่ทันเขานะครับแล้วก็ ตายครับไทอาตายไทอาตายก็คือเจ๊งครับ ลงใหม่ครับทุกคน แล้วก็จัดที่ยืนเอาดีๆครับว่าจริงๆแล้วผมต้องยืนเซตบนนะครับเพราะว่ามันมีชีออน damage หลักอยู่ข้างล่างนะครับเราต้องฆ่าตัวหนึ่งให้ได้ครับตัวไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ชีออน S อะเพราะว่ามันเคาน์เตอร์นะครับ อันนี้ก็เป็น ตัวที่ทำให้ดูว่าเราก็พลาดได้นะครับอันนี้เป็นดันที่มีไทอาเหมือนกันนะ ผมจะพาไปดูอันที่ไม่มีไทอาครับ อันที่ไม่มีไทอานี่ผมก็จะค่อนข้าง ดูเดือดนิดนึง นะทุกคน อันนี้ไม่มีไทอาครับก็จะเป็นเซตแบบ ห่างการ ก็จะต้องแบบลำบากลำบนนิดนึงนะครับอันนี้ ผมจะเอาทุกตัวมารวมกันที่เนี้ย <laughs> เอาตัวเมนมารวมกัน แต่เดี๋ยวผมจะลองนะครับเดี๋ยวผมจะหลังจากจบคลิปนี้ตัดคลิปเสร็จเดี๋ยวผมจะลองแบบ ไปลงอันอื่นให้เสร็จนะครับแล้วก็ เดี๋ยวจะเอาคลิปมาลงอีกทีนึงว่าเราสามารถแบบแยกดันแยกแบบดันจบแล้วสามารถเอามาลงได้ไหมอะไรอย่างนี้นะครับ โอ้ชิบหายแล้วไม่ได้มารู้ มันเบิ้ลนั่นน่ะ มันเบิ้ลนั่นน่ะถ้ามันตีลังกะตายอ่ะ โดนโดนโดนเรียบร้อย เหม็นเหมือนกันครับ เหม็นเหมือนกันครับอันนี้ออกได้เลยครับ เดี๋ยวอันนี้ผมจะ ลองให้หมดเลยแล้วกันครับ เพราะมีชิออนอยู่ แล้วเดี๋ยวดูว่าแบกได้ไหม ไม่ใช่นี้ดิ ไม่ใช่นี้ไม่ใช่นี้อันบนอันบน ผมมีชิออนเป็นตัวแบกครับทีมผม ความหวังของหมู่บ้านดอยแตะ จริงถ้าเอา ชิออนมาไว้ข้างหน้าใช่ไหม แล้วก็เปลี่ยน คอของ Rimuru เป็นอันนี้ นะครับแล้วก็ฮิวซับหลัง ไม่ต้องมี knock damage อะ แล้วก็ใส่หินคีเข้าไป โอเค ชิออนน่าจะเดือดดาลอยู่ครับ ตีปู่ตายได้ก็น่าจะ damage แบบล้นๆแล้วครับ เอาล่ะครับทุกคนเราก็มาถึงห้องบอสกันแล้วนะครับซึ่งไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับเพราะว่าอย่างที่เห็นว่าจอนมันเป็นความหวังหมู่บ้านมาโดยตลอดนะครับ ก็ถ้าหินม่วงได้ตีแบบตายสักตัวหนึ่งก็หมายความว่าคุณแทบจะการันตีว่าคุณจะชนะแล้วนะครับ เดี๋ยวทีนี้ผมจะ ให้ดูแล้วกันนะครับว่าเราเคลียร์3จบแล้วนะครับ เราจะสามารถ เอาตัวในทีมหลักเราเนี่ยครับโยกไปอยู่ที่อื่นได้หรือเปล่า เอาล่ะครับผมจะผ่านตรงนี้แล้วเนาะ ผมจะลองโยกมาดู ทางด้านนี้แล้วกันนะครับว่าเราจะสามารถเอาชิออน กับไทรอามาลงได้หรือเปล่า เหมือนจะยังติดอยู่นะครับหรือว่าเราต้องไปถอดอันนั้นก่อนครับ อาจจะต้อง เข้าไปถอดออกก่อนนะลองจิ้มเข้าไปสักอันหนึ่ง Enter Size แล้วก็ ลองใส่ตัว อื่นเข้าไปนะครับ โอเค confirm นะครับ แล้วเราก็มาผ่านตรงนี้ อ่ะ ลองดูอีกรอบหนึ่งครับ ถ้าชิออนโผล่มาก็แสดงว่าได้นะครับ ติดล็อกครับ ติดล็อกนะ สรุปว่าออกไม่ได้นะครับทุกคน ออกไม่ได้ ออกไม่ได้ โอเค ประมาณนี้ครับทุกคน อย่าลืมว่าสิ่งสำคัญที่เราจะต้องมีนะครับ ก็คือของ 2 ชิ้นนะครับ 3 ชิ้นผู้ผิด Soul Storing Pendant นะครับ แล้วก็ Mystery Score นะครับ 2 ชิ้นนี้ต้องใส่ให้อยู่ในล็อกของ ไทอา นะครับ แล้วก็ชิ้นที่ 3 ที่สำคัญก็คือ Soul Drawing Core นะครับ ชิ้นนี้ควรจะใส่ให้อยู่ในมุมองศาของ damage เพราะว่าถ้า damage ฆ่าได้เนี่ย damage มันจะ OP มากๆครับ แล้วก็แบงค์แนะนำสำหรับ สาย damage เนาะ เอาเป็นขวานคีก็ได้นะครับ หรือว่าถ้ามีแท้งข้างหน้า คุณอาจจะใส่ Mercury อันนี้เข้าไปด้วยนะครับ เพราะว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่เลือดมันต่ำกว่า 50% damage ในทีมมันจะเพิ่ม 10% นะครับ หรือคุณจะใส่ของอะไรก็ได้แล้วแต่คุณนะครับ แล้วก็ตัวหลักๆที่เราควรจะมีก็คือไทอา นะครับไทอาเลย แล้วก็ถ้าไม่มี damage ก็เอา Rimuru เนี่ยใส่เป็น damage ไปด้วยนะครับ ใส่เป็น damage ไปด้วย มันจะทำให้ ฆ่าได้เร็วขึ้น แล้วก็พยายาม movement ดีๆว่า ก่อน start เนี่ย ทีมเราอ่ะมันจะอยู่มุมไหนตีตัวไหน ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ อยากให้ทำคลิปแนะนำเกี่ยวกับอะไรอีกก็ บอกกันมาได้ครับ แล้วก็ขออภัยด้วยที่คลิปที่แล้วให้ข้อมูลผิดพลาดไปนะครับ ขอโทษด้วยจริงๆนะครับ ไม่ได้คำนวณให้แน่ใจก่อนนะครับ รีบร้อนนะครับ อยากให้ทุกคนได้ของดีๆ ก็อย่าลืมนะครับว่าการตีบวก3มันจะได้ออฟที่4นะครับ แต่ว่ามันขาดทุนนะครับคน การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ อย่าลืมลงทุนให้คุ้มค่า แล้วเจอกันกับ Rimuru ในรอบหน้า คลิปอะไร คิดก่อนแป๊บนึง <laughs> เจอกันครับทุกคน บ๊ายบาย ขอบคุณครับ